ย เอ้ย ว้าวผลไรขายบ้างวะวันนี้ เอาเฮ้ย ทำไมกดดูผลปีศาจไม่ได้ มีผลอะไรขายบ้าง กิโลสปิน แล้วก็ผลอะไรวันนี้เฮ้ย ผล control โอเปโอเปขาย อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากนี่ แค่ผลเกลือเกลือ เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผลนะครับ ก็ จะสุ่มผลในการที่จะแบบ ไม่ต้องใช้สูงใช้สูตรแล้วครับ วันนี้ผมจะมาลอง skill ของดาบใหม่ของผมนะครับ ถามทุกคนถามว่าไหนดาบใหม่ นี่ไงครับ ตอนตอนแรกมันเป็นยูรุเขียวใช่ป่ะตอนนี้เป็นยูรุขาวดำไปแล้ว ผมจะทำการเอ่อ ดึงผ้าคลุมหนวดดำออกมา ใช่แล้ว ดูนะฮะ โอ้โห หลังจากนั้นปา skill ของดาบใหม่ขึ้นมา โอ้โหโคตรเท่จากนั้นก็เดินเข้าไป กดสุ่มแม่มเลย ปึ๊บ เอาละ อ้อ อะไรฟะ โอ้โห นายกับเราไม่ต่างอะไรกันเลยนะเนี่ย เอ้า ดีที่ที่ผมไม่มี อ่า <laughs> โอเคครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โห ผลโคตรดี ทดสอบใช้แล้วกัน